ครอบครัวทักษิณฝากเงิน 15,000 บาทใช้จ่ายในเรือนจำเตรียมพบนักจิตวิทยา เมื่อเวลา 8:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมซึ่งในวันนี้ค่ะเป็นวันเยี่ยมญาติครั้งที่ 2 ของนายทักษิณชินวัตรโดยมีประชาชนและสื่อมวลชนหลายสำนักปักหลักติดตามรายงานความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดต่อมาเวลา 10 นาฬิกานางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าอิงลูกสาวคนเล็กพร้อมด้วยนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์หรือว่าเอมลูกสาวคนกลางพร้อมด้วยนายปีดกสุขสวัสดิ์สามีของนางสาวแพทองธารและนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์สามีของนางสาวพินทองทาได้เดินทางเข้าเยี่ยมคุณพ่อที่เรือนจำค่ะก่อนหน้านั้นเวลา 8:30 น.นายวินหยัดชาติมนตรีทนายความประจำตัวของนายทักษิณพร้อมทีมงานได้เดินทางมายังอาคารศูนย์บริการเยี่ยมญาติเพื่อประสานงานและดำเนินการตามขั้นตอนของเรือนจำสำหรับการเยี่ยมของครอบครัวในช่วงเช้าขณะเดียวกันนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนนทบุรีในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าในวันนี้ทางเรือนจำมีแผนให้นายทักษิณเข้าพบนักจิตวิทยาซึ่งเป็นกระบวนการตรวจสุขภาพทางจิตตามระเบียบปกติของผู้ต้องขังใหม่หลังพ้นระยะเวลากักโรคสำหรับการใช้ชีวิตภายในเรือนจำนายทักษิณจะตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกาและเข้านอนเวลา 21:30 น.โดยในช่วงเช้ารับประทานอาหารเป็นไข่ต้มและไข่ลวกตามปกติส่วนกิจกรรมระหว่างวันได้แก่การอ่านหนังสือดูโทรทัศน์และออกกำลังกายเบาๆด้วยการเดินแกว่งแขนนอกจากนี้ครอบครัวได้ฝากเงินตามระเบียบของเรือนจำไม่เกิน 15,000 บาทสำหรับการใช้จ่ายภายในซึ่งสามารถเบิกใช้ได้ไม่เกินวันละ500 บาทโดยส่วนใหญ่จะนำไปสั่งซื้ออาหารเล็กๆน้อยๆภายในเรือนจำค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN